สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ เดินทางกลับมาจากจังหวัดกำแพงเพชร นะครับมื้อนี้ผ่านถนน ทางหลวงหมายเลข สิบสอง นะครับ ช่วง ขึ้นเขานะครับ ช่วงนี้ นะครับ ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามนะครับ ผมก็เลยรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ จะเริ่มจากเขตอำเภอนครไทยนะครับ เขตอำเภอนครไทย ห้วยเหี้ยนะครับ นี่ครับเป็นถนนที่ สวยงามครับอยู่เทิงเทือกเขานะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวครับ จุดชมวิว นะครับ รถนักท่องเที่ยวกันหลายครับ เป็นจุดชมวิว นี่ครับสองข้างทางก็สิเป็น วิวนะครับที่สวยงามนะครับ เห็น เทือกเขานะครับ เห็นหุบเขานะครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ก็เริ่มแต่พุ่นครับแต่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เขามาจังหวัดตากนะครับ มาจังหวัด กำแพงเพชรนะครับ มาจังหวัดพิษณุโลก มาจังหวัดเพชรบูรณ์ เขาจังหวัดขอนแก่นนะครับ เขาจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปสิ้นสุดที่ตัวเมืองมุกดาหารนะครับ อันนี้คือทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ นี่ครับตรงไปขอนแก่น นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง อำเภอนครไทยนะครับ ไปอำเภอเขาค้อ นะครับ แล้วก็ลงอำเภอหล่มสักนะครับ เป็นช่วงที่มี วิวถนนสองข้างทางที่สวยงามนะครับ เพราะว่าถนนหมายเลขสิบสองสายนี้อยู่ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ขึ้น ขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาลงเขา นะครับ อยู่ในเขตจังหวัด พิษณุโลกกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ระหว่างอำเภอวังทอง อำเภอนครไทย อำเภอเขาค้อ อำเภอหล่มสักนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเค็กน้อยครับนี่เป็นบ้านเค็กน้อย นะครับ เป็นบ้านม่งนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เจริญเลยครับนี่ มีฮอดเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นะครับ ถือว่ามีความเจริญ นะครับ บ้านเข็กน้อยนะครับ บ้านเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องเดินทางมาสายทางนี้นะครับ ร้านอาหารก็หลายหลายครับ นี่ครับ ร้านกาแฟร้านอาหาร หลายครับ แวะชมแวะกินแวะเที่ยวได้นะครับ นี่ครับ เป็นขึ้นเขาลงเขาช่วงนี้ก็ลงเขานะครับ เดี๋ยวเห็นยอดเขาที่สวยงามเลยครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสอง ช่วงนี้เป็นถนนที่สวยงาม นะครับ ผมก็อดรีวิวให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับ บัคคาเฟ่ ดอยปูลู ฝนที่ตกใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิเป็นบ่ชัดเจนปานใด เพราะว่าฝนตก นะครับ ตอนที่ผมขึ้นเขามาจากอำเภอวังทอง นะครับ จังหวัดพิษณุโลก ฝนตก ตกแห้งขนาดครับ อันนี้เป็นโรงเตี๊ยมนะครับ เป็นโรงเตี๊ยม นะครับ เป็นร้านอาหารครับ มีป่าแม่น้ำลุ่มน้ำสารวินนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอเขาค้อนะครับ โรงเตี๊ยม เดี๋ยวนี้ผมเดินทางเข้ามาในเขตอำเภอเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ถนนเส้นนี้ก็สิมี ที่พักนะครับ เป็นรีสอร์ท เป็นโรงแรมหลายหลายครับ นะพี่น้องมาเส้นนี้ขับรถมาเมื่อยกับบ่อึดครับ แถวแถวเขาค้อ แถวแถวทางเขาอำเภอเขาค้อนะครับ บ้านแคมสนนะครับ เทศบาลตำบลแคมสนนี่ที่พักหลายครับ ก่อนที่เขาเขาค้อ เพราะนั้นพี่น้องเดินทางมา เส้นทางนี้นะครับ บ่อึดนะครับหม้องพัก มีแต่หม้องพักดีๆครับ สวยงาม น่าพักครับ อากาศดี ราคาก็บ่แพงครับ นี่ครับเป็นรีสอร์ท ทั้งหมดครับแถวๆมาเลยครับ เขตอำเภอเขาค้อครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอำเภอที่อยู่เทิงเขานะครับ เพราะนั้นอากาศนี่ สุดยอดครับ บอกถึงเรื่องอากาศ บรรยากาศอากาศเบื้องทะเลหมอกต้องมาเขาค้อนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเขตอำเภอเขาค้อ นี่ครับที่พักหลายๆครับ สองข้างทาง นะครับสองข้างทางก็เป็นที่พักเป็นรีสอร์ทนะครับ ถนนเป็นถนนสี่เลนนะครับบางแห่งก็หกเลน เพราะนั้นรถแล่นสบายครับวิ่งสะดวกสบาย อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ที่มาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พูดแล้วครับไปสิ้นสุดที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ช่วงที่ผมรีวิวนะครับเป็นช่วงจากอำเภอนครไทย มาอำเภอเขาค้อนะครับ ไปอำเภอหล่มสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่ครับเป็นปั๊มน้ำมันอันนี้เป็นอยู่ หมู่บ้านแคมสนนะครับหรือเทศบาล แคมสน นะครับ ตำบลแคมสนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับบ้านบ้าน บ้านแคมสน ตำบลแคมสนนะครับเป็นเทศบาลแล้วครับ จะเลื่อนไงจนเป็นเทศบาลแคมสนนะครับ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับเป็นหมู่บ้านที่ติด ถนนซีเลนนะครับถนนหมายเลขสิบสองนี่ ก็มีความเจริญเร็วครับตำบลแคมสน เดี๋ยวนี้ก็เป็นเทศบาลตำบลแล้วครับ เรียกว่าเทศบาลตำบลแคมแคมสนนะครับ นี่ครับมาถึงไฟแดงสามแยกเรียกว่าสามแยกแคมสนนะครับบริเวณนี้ ตรงไปเนี่ยเป็นอำเภอหล่มสักนะครับถ้าเลี้ยวขวา ก็จะเข้าอำเภอเขาค้อนะครับ ตอนผมไปนะเลี้ยวซ้ายของอำเภอเขาค้อนะครับ ตอนนี้ผมมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางมาเส้นนี้ก็ มาถึงสามแยกแคมสน ก็ที่เลี้ยวขวาครับเขาอำเภอเขาค้อ ตรงไปก็จะเป็น อำเภอหล่มสักนะครับแล้วก็ไปขอนแก่น นะครับไปกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ เส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทางหมายเลขสิบสองนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองครับ สะพานลอย นี่คือตำบลแคมสนนะครับ เป็นเทศบาลนะครับ เรียกว่าเทศบาลตำบลแคมสนนะครับ มีความเจริญครับ เหลียวเบิงว่าแม่นอำเภอนะครับ เจริญมากเลย แต่ว่าเป็นตำบลนะครับ ตำบลแคมสน เป็นเทศบาลนะครับ มีความเจริญ มีความใหญ่ ก็เลยเป็นเทศบาลนะครับ เรียกว่าเทศบาลแคมสนนะครับ บริเวณที่ผมกำลังขับรถผ่านนะครับ เป็นเทศบาลตำบลแคมสนนะครับ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ติดทางหมายเลขสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นหมู่บ้านหรือตำบลใดที่ติดถนนสี่เลนนี่มักจะมีความเจริญเร็วนะครับ หมู่บ้านแคมสนก็เหมือนครับ หมู่บ้านแคมสนก็เหมือนกันครับ เป็นตำบลแคมสน เดี๋ยวนี้ก็เป็นเทศบาลตำบลแคมสนนะครับ นี่ครับ พี่น้องเบื้องสองข้างทางนะครับ มีความเจริญนะครับ มีตึกสูงตึกใหญ่ ว่ามันเป็นอำเภอครับ แต่เป็นเทศบาลตำบลแคมสนนะครับ อำเภอเขาค้อสีเลี้ยวขวาเข้าไปอีกครับ ตรงนี้เป็นเขตอำเภอเขาค้อครับ เรียกว่าเทศบาลตำบลแคมสนนะครับ แล่นหลายกิโลเติบครับ กว่าจะผ่านเขตตำบลแคมแคมสนนะครับแถวแถวตำบลแคมสนก็จะมีรีสอร์ทหลายๆครับ มีแต่รีสอร์ทดีๆ น่าพักนะครับ หลังจากออกจากเทศบาลแคมสนแล้วนะครับ สิเป็นถนนส่วนมากสิลงเขานะครับ เพราะฉะนั้นสิเป็นถนนที่มีวิวสวยงามนะครับ นะครับ ในช่วงนี้ ตอนไปผมก็รีวิวเทื่อนึงแหละครับ ทีนี้ขากลับผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งตอนลงครับบัดนี้ ตอนไปนะเบิ่งตอนขึ้นนะครับ บัดนี้เบิ่งตอนลงเขานะครับ นี่ครับ มีความสวยงาม เดี๋ยวเห็นเทือกเขานะครับ เป็นถนนหกเลนครับช่วงนี้ ขยายถนนเป็นหกเลนแล้วครับ กรมทางหลวงได้ขยายถนนเป็นหกเลนแล้วครับ ช่วงนี้เป็นถนนหมายเลขสิบสองนะครับ พี่น้องขับรถมาบนเส้นทางนี้นะครับ จะมีแต่ความเพลิดเพลินครับ มีแต่ความเพลิดเพลินความสบายใจครับ เพราะว่าได้เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ จุดชมวิวกันหลายครับ ร้านอาหารกันหลาย รีสอร์ทกันหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางมาเส้นทางนี้นะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ ครบ สะดวกสบาย มีฮอดเซเว่นครับ อยู่ที่บ้านเค็กน้อย อยู่ที่ตำบลแคมสนก็มีครับ ปั๊มน้ำมันกันหลายครับ เดินทางมาเส้นนี้บ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองที่มีความเจริญมากนะครับ เป็นเส้นทางหมายเลขสิบสองที่มีความสวยงาม สิว่าที่สุดในประเทศไทยก็ได้ครับ ถ้าตามสายตาของผมมองดูนะครับ สวยงามมาก เอาที่พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยครับ เพราะว่าเห็นว่าสวยงามผมก็เลยถ่ายยาวๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับ ส่วนมากจะลงเขาครับแต่ลงเขานะครับ พี่น้องครับ รถมาเส้นนี้ก็บ่ต้องบ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าถนนกว้างมากนะครับ เป็นสี่เลนเป็นหกเลนนะครับ สี่ช่องจราจร หกช่องจราจร ข้างละสามช่องจราจรก็มีนะครับ นะครับ ข้างละสองช่องจราจรก็มีจะสลับกันไปครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้ข้างทางด้านซ้ายมือเป็นตลาดมงนะครับ ตลาดริมทางนะครับ ของพี่น้องชาวมงสิขายสินค้ามากมายเลยครับ เช่นยอดมะละแมวนะครับ เห็ดหอม มันแก้ว โอ้หลายครับ สินค้านี่หลายนะครับ พี่น้องแวะซื้อนี่สิได้สินค้าหลายแนวนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมค่ำแล้วก็เลยบ่ได้แวะนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับ รีวิวเบิ่งถนนไปเลยครับมื้อนี้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่รถลงเขานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมาก ตรงนี้เป็นสามช่องจราจรครับ วิ่งมาเส้นนี้ก็ สบายเลยครับ สองช่องจราจรครับกรมทางหลวงได้ออกแบบทางไว้ดีมากครับ เป็นเส้นทางที่สวยงามแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แต่ก่อนผมเคยเที่ยวเส้นนี้เป็นถนนสองเลนนะครับก็วิ่งลำบากครับสมัยก่อนแซงก็บ่ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กรมทางหลวงได้ขยายเส้นทางเป็น สองช่องอ่าสามช่องจราจร ข้างละสามนะครับเป็นหกช่องจราจร นะครับบางแห่งก็ ข้างละสองเป็นสี่ช่องจราจรนะครับเพราะฉะนั้น วิ่งสะดวกสบายนะครับพี่น้องบ่ต้อง ย้านครับในเรื่องความปลอดภัย เรื่องอุบัติเหตุบ่ค่อยมีครับเพราะว่าเป็นถนนเส้นทางที่ออกแบบได้ดีนะครับ ถูกหลัก ของการออกแบบถนนนะครับแล้วก็ เป็นถนนที่สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจากเทศบาลตำบลแคมสนอำเภอเขาค้อ จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับจะลงไปอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์คือกันครับ เอาทายพี่น้องได้เบิ่งครับเป็นถนนที่สวย โค้งเยอะครับแต่ว่าก็ปลอดภัย ช่วงที่ผมเดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมถ่ายตอนนั้นเป็นช่วงขึ้นเขานะครับ ตอนนี้ผมกลับมาจากจังหวัดกำแพงเพชรเป็นช่วงลงเขานะครับ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเห็นว่าเป็นถนนที่สวยงามนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสอง ผ่าน เทือกเขานะครับเป็นถนนที่สวยงาม แห่งหนึ่ง ของประเทศไทยก็ว่าได้ครับ ผมก็เลยถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ทางหลวง ทางหลวงหมายเลขสิบสองเส้นนี้จะเริ่มต้น จาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ผ่านจังหวัดตากผ่านจังหวัดพิษณุโลก เข้ามาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ เข้าจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์ไปจนถึงมุกดาหารนะครับ เรียกว่าทางหลวงหมายเลขสิบสอง ยาวเจ็ดร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรครับ จากอำเภอแม่สอด จากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากถึงอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นระยะทางเจ็ดร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ยังเป็นถนนเอเชียหมายเลขสิบหก นะครับ หรือถนนระเบียงเศรษฐกิจระหว่างตะวันออกถึงตะวันตกนะครับ ตะวันออกจะเริ่มจากเมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับ เข้ามาประเทศลาวนะครับ เข้ามาประเทศไทยทางมุกดาหาร นะครับ แล้วก็ไปออกจังหวัดตากไปเมยวดี นะครับ ไปเมืองเมาะลำเลิงหรือเมืองมะละแมง อ่าวมอตมะ ทะเลน้ำมันนะครับ ของประเทศพม่า นะครับ เชื่อมทะเลอันดามัน มหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้นะครับ มหาสมุทรแปซิฟิก เพราะฉะนั้นเป็นถนนสายสำคัญสายหนึ่งนะครับ กรมทางหลวงจึงออกแบบ ที่เป็นมาตรฐานนะครับ เพื่อให้ มีความปลอดภัย วิ่งได้เร็วนะครับ วิ่งได้เร็ว มีความปลอดภัย ในการขับขี่ ช่วงนี้เป็นช่วงลงเขาครับ อยู่ในเขตอำเภอหล่มสักแล้วครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองเรียกว่าเป็นถนนสายสำคัญ ของระดับภูมิภาคนะครับ ระดับโลกก็ว่าได้ครับ ข้างถนนก็สิมีกล้องนะครับ กล้องจับความเร็ว เป็นป้ายเขียนบอกนะครับ ตรวจจับความเร็ว จากเมืองดานังประเทศเวียดนามจนถึงเมืองเมาะลำเลิงหรือเมืองมะละแมงประเทศพม่านี่ ยาว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับ นี่ครับลงเขามาเลยครับ นะครับ เริ่มเริ่มเห็นร้านขาย ของฝากนะครับ แสดงว่าลงเขามาแล้ว นี่ครับเป็นร้านขายของฝากนะครับ ส่วนมากสิเป็นมะขามหวานนะครับ ผลิตภัณฑ์จากมะขามหวาน นะครับ เพราะว่ามะขามหวานนี่เป็น ไม่ไม่ผลนะครับ ผลไม้ที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ มีให้พี่น้องได้กินตลอดครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้ ในการที่เก็บผลิตผลิตภัณฑ์มะขามหวานนี่ครับ มีเทคนิคดีๆครับ ที่สามารถเฮ็ดให้เก็บได้กินตลอดปีนะครับ เพราะนั้นพี่น้องเดินทางมา หลังจากลงเขามาถึงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็สิมี ร้านค้านะครับที่ขาย มะขามหวานนะครับ สองข้างทางเลยครับ ขายมะขามหวานนี่ครับ นี่ครับวิทหัวสะพานไปก็สิเป็นหลายครับร้านขายมะขามหวาน นี่ครับ หลายร้านนะครับ พี่น้องเลือกซื้อได้เลยครับ เป็นมะขามหวานมีแต่พันธุ์ดีๆครับ เป็นมะขามหวานพันธุ์ดีๆ นี่ครับ นี่ร้านจำหน่ายมะขามหวานทั้งหมดครับ มะขามหวานเมืองเพชรบูรณ์นะครับ อร่อย ถูกหลักอนามัยนะครับ มีให้กินตลอด พี่น้องอยากมะขามหวานนี่ครับ มาเลยครับ สองข้างทาง หมายเลขสิบสองระหว่างอำเภอเขาค้อ มาถึงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ เลือกซื้อเลยครับ ชอบร้านไหนก็ จอดร้านนั้นซื้อนะครับ ผลิตภัณฑ์มะขามหวานครับ นี่ครับ ลงเขามามา เจอไฟแดงแรกครับ นี่ครับ เป็นไฟแดงแรก หลังจากลงเขามานะครับ ด้านซ้ายมือก็สิไปภูทับเบิกนะครับ ตรงไปก็สิเป็นอำเภอหล่มสัก ขวามือสิเป็นน้ำตกท่านทิพย์นี่นะครับ นี่แยกแยกแรกนะครับ เอาต่อไป ต่อไปจะไปเจอไฟแดงสี่แยกพ่อขุนผาเมืองนะครับอำเภอหล่มสัก นี่ครับ สี่แยกไฟแดงนี่เรียกว่าสี่แยกไฟแดงพ่อขุนผาเมืองนะครับอำเภอหล่มสักครับ แยกซ้ายก็จะเข้าตัวอำเภอหล่มสักนะครับ ถ้าไปทางขวาก็จะไปจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปจังหวัดขอนแก่นนี่ต้องข้ามเทือกเขาเพชรบูรณ์อีกประมาณร้อยกิโลครับ ก็สูงชันพอสมควรนะครับ ผมได้เฮ็ดทิศเหนือ N นะครับ ทิศใต้ S ทิศตะวันออก E ทิศตะวันตก W นะครับ W เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับว่าทิศใดอยู่ทางใด สี่แยกพ่อขุนผาเมืองครับ เมื่อนี้ผมที่ตรงไปจังหวัดขอนแก่นครับ ผมจะต้องข้ามเขาเพชรบูรณ์อีกเทือกเขาหนึ่งครับ ประมาณร้อยกิโลนะครับ ครับผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงสี่แยกพ่อขุนผาเมืองขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ